เลือกซื้อสินค้าให้ถูกใจนะคะ เสร็จแล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่คุณช้อปปิ้งอยู่ในตะกร้าสินค้ามาวางที่เคาน์เตอร์ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวยิ้มคิดเงินให้คุณเองค่ะ แน่นอนค่ะเวลาที่เราเปิดร้านค้านะคะ หรือว่าเราเป็นร้านแบบประเภทที่จำเป็นต้องมีจุดคิดเงิน ไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่จำเป็นต้องมีจุดคิดเงิน อันนี้เป็นตัวอย่างเคาน์เตอร์ที่เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่อาจจะวางที่มุมหน้าร้านเลยก็ได้ อาจจะอยู่หน้าร้านหน้าประตูเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นร้านที่ขาย gift shop เสื้อผ้า ขนม หรือรวมไปถึงร้านขายของชำนะคะเคาน์เตอร์ตัวนี้สามารถเอาไปวางได้เลย และตัวนี้นะคะ นอกจากที่จะไปวางในร้านขายของแล้วจริง ๆ แล้วในยุคปัจจุบันเรามีส่วนที่เรียกว่าการให้บริการในเรื่องของการรับส่งพัสดุด่วนก็สามารถเอาชุดนี้ไปวางได้ เพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์ตัวนี้อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ จุดเด่นของเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะก็คือมีตัวที่เป็นตัว L มีปิดมุมด้านนี้ สามารถที่จะวางจอคอมพิวเตอร์ได้ เครื่องคิดเงินที่เป็นเครื่องที่เป็นถาดเด้งออกมาอัตโนมัติก็สามารถวางได้นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมกำลังมองเห็น เราเว้นช่องไว้ให้อย่างดี มีช่องร้อยสายไฟอย่างดี สามารถวางจอคอมพิวเตอร์บนหน้าโต๊ะได้ ในด้านนี้ค่ะ เวลาที่ลูกค้าของเราเนี่ยซื้อของแล้วก็เอาของมาวาง หรือว่ามารอคิดเงิน มารอให้เราอาจจะเช็คหรือจัดเป็นชุดหรืออะไรก็แล้ว แต่มีพื้นที่มากพอให้เราทำงานบนหน้าโต๊ะตรงนี้ ลักษณะเป็นตัว L ว่าสะดุดตาและเป็นสัดส่วนแล้วด้านหน้าคือจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างค่ะ เพราะจริงๆแล้วอะค่ะร้านค้าถ้าเรามีของเล็กๆ ที่เป็นของประเภทที่ตัดสินใจง่าย หมายถึงกลุ่มลูกค้าตัดสินใจง่าย เอามาวางที่จุดนี้ บางทีนะคะ สินค้าที่เขาซื้อแล้ววางรอการคิดเงิน มองเห็นของเล็กๆ น้อยๆ gift shop น่ารักน่ารักที่เราวางอยู่ด้านหน้า ก็อาจจะทำให้เขาหยิบเพิ่มเติมในตอนที่เขาคิดเงินก็ได้ค่ะ และไม่ว่าคุณนะคะอยากจะได้เคาน์เตอร์ชุดแบบนี้ อยากจะให้มันยาวไปกว่านี้ หรือว่าเล็กกว่านี้นะคะ ลองดูพื้นที่ของคุณแต่ถ้าคุณลองดูแล้ว คิดไม่ออกวัดไม่ถูก ทักเข้ามาหายิ้มนะคะ ยิ้มเตรียม master designer ไว้ช่วยคุณดีไซน์เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนอกจากสีเขียวที่คุณกำลังมองเห็นสวยๆสดใสแบบนี้ ถ้าเกิดว่าร้านค้าของคุณนะคะ อยากปรับให้มันเป็นสีอื่น หรือรู้สึกว่าอยากให้มันหรูหรา หรือว่าอยากให้มันดูแบบ เบาๆมินิมอลอยากปรับให้มันเป็นลายไม้หรือว่าเป็นลายหินอ่อนก็สามารถที่จะปรับได้เช่นกัน ช่องทางด้านล่างตรงนี้นี่แหละค่ะเป็นช่องทางที่จะทำให้คุณได้รู้ว่า หลังจากที่คุณปรับสีปรับวัสดุปรับขนาด งบประมาณของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ ทักหาเราได้เลยนะคะ Mr. Counter ยินดีที่จะดูแลลูกค้าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าใดๆ ทั่วประเทศ และเจอกันค่ะ หากเคาน์เตอร์เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ชมนะคะ รู้สึกถูกใจนะคะ สามารถแคปรูปภาพ แล้วก็ทักมาสอบถามทางช่องทาง Line แอด Facebook หรือว่าโทรหาได้เลยนะคะ ยิ้มแล้วก็ทีมงานเตรียมให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านค่ะ และถ้าเกิดว่าถูกใจการรีวิวดีๆ แบบนี้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะ